ซูซา บริเวณรอยต่อที่ราบลุ่มเมโสโปเตเมียกับที่ราบสูงเปอร์เซีย ซูซาได้กำเนิดเป็นแหล่งบรรจบวัฒนธรรมที่หลากหลาย ปัจจุบันซากเมืองซูซาเป็นเนินดินขนาดใหญ่ ประกอบด้วยซากอิฐดิบซ้อนกันหลายชั้น ช่วง สี่พัน ปีก่อนคริสตกาล เป็นช่วงสร้างเมือง จน สามร้อย ปีหลังสถาปนา ซูซาได้เติบโตเป็นศูนย์กลางกสิกรรมของที่ราบแถบนั้น มีการขุดค้นพบขวานทองแดง สื่อถึงการค้าขายโลหะ เพราะที่ราบของซูซาไม่มีโลหะชนิดนี้ และเครื่องปั้นดินเผาฝีมือดีที่เรียบง่ายแต่งดงามด้วยลวดลายภาพนกและสัตว์ ในช่วงเวลาดังกล่าวมีการสร้างลานยกพื้นขนาดใหญ่ อาจเป็นฐานรองรับวิหารขนาดใหญ่ บ่งบอกพลังทางเศรษฐกิจที่สามารถนำแรงงานเกษตรกรรมมาใช้ในงานก่อสร้าง การค้นพบตราหินสำหรับประทับ สันนิษฐานว่าทรัพย์สมบัติส่วนมากตกในมือคนกลุ่มน้อย ซูซารับอิทธิพลจากดินแดนสุเมอร์ และพัฒนาไปในแนวทางตัวเอง ได้มีการสร้างระบบภาษาเขียนจารึกบนแผ่นดินเหนียว พ่อค้าชาวซูซาเริ่มออกเดินทางไปค้าขายไกลๆ โดยตั้งอาณานิคมการค้าไว้ตามที่ต่างๆ มีหลักฐานว่าไปค้าขายไกลถึงอียิปต์ แต่เมื่อ สามพัน ปีก่อนคริสตกาล จู่ๆ นครซูซาและอาณานิคมการค้าทั้งหมดกลับถูกทิ้งร้าง แต่ไม่นานผู้คนก็กลับมาตั้งถิ่นฐาน เริ่มยุคใหม่ของซูซา ผสมผสานวัฒนธรรมจากชนชาติบนที่ราบสูงอิหร่านและเมโสโปเตเมีย ก่อให้เกิดอารยธรรมอีลัม เมื่อ สองพันสามร้อย ปีก่อนคริสตกาล ซูซาตกอยู่ใต้อิทธิพลของเมโสโปเตเมีย หลังกษัตริย์ซาร์กอนแห่งอัคคัดยกทัพมารวบรวมอาณาจักรต่างๆในแถบนั้นเป็นหนึ่งเดียวภายใต้อำนาจของพระองค์ ปลายศตวรรษที่ สิบสอง ก่อนคริสตกาล พวกบาบิโลเนียได้ยกทัพตีพวกอีลาไมต์และเผานครซูซาทั้งหมดจนกลายเป็นเถ้าถ่าน สิ้นสุดยุคอันรุ่งเรืองของอีลัม กษัตริย์อีลัมเทิดทูนมเหสีและรักโอรสธิดา หากโอรสธิดาจากไปในวัยเยาว์ จะมีการฝังของเล่นในหลุมศพด้วย เช่น ตุ๊กตาสิงโตและแม่เม่นแกะสลักจากหินปูน ฐานทำด้วยยางมะตอย สันนิษฐานทำขึ้นระหว่าง หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพัน ปีก่อนคริสตกาล นอกจากนี้หัวตุ๊กตาดินเผาที่มีหน้าเหมือนตัวตลกก็เป็นที่นิยม บางตัวมีรูที่คอ เพื่อให้ชิ้นส่วนลำตัวที่สวมเสื้อผ้าให้ต่อติดกันได้ ซากโบราณสถานที่โชกาซันบิล คือสิ่งที่เหลืออยู่จากวิหารขนาดใหญ่ที่สร้างขึ้นเมื่อ หนึ่งพันสามร้อย ปีก่อนคริสตกาล การก่อสร้างแบ่งเป็นสองขั้นตอน ในตอนต้นได้สร้างลาน หนึ่งร้อย ตารางเมตร ปูด้วยอิฐดิบ มีกำแพงล้อมรอบ มีคูหาหลังคาโค้งจำนวนหนึ่ง มีห้องประกอบพิธีสองห้อง ที่เหลือคือห้องเก็บธัญพืช ไหบรรจุข้าวของ และวัสดุก่อสร้าง ต่อมาถูกเปลี่ยนเป็นซิกกุรัต พีระมิดขั้นบันไดตามแบบสถาปัตยกรรมเมโสโปเตเมีย มีโครงเป็นดินเผา ผนังด้านนอกแวววาวด้วยกระเบื้องเคลือบสีฟ้าและสีเขียว ภายในอาคารมีบันไดทอดขึ้นสู่วิหารบนชั้นยอด สูงจากพื้น สี่สิบสี่ เมตร ประดับด้วยโมเสก แก้ว และงาช้าง